สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเข้าป่าหาเห็ดพี่น้อง มาหาเห็ดกันเด้อ เข้าป่ามาหาเห็ดพี่น้อง ได้เห็ดนาแลสองดอก แล้วก็ในถังนี่อีกพี่น้อง ว่าแต่เข้ามาเมื่อกี้ครับ ว่าแต่เข้ามาเมื่อกี้ คนคนหาเห็ด คนหาเห็ดกะลาย เบิ่งกันอันนี้เห็ดอิหยัง บ่เอาพี่น้อง นี่ ว่าแต่เข้ามาเมื่อกี้ได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวย่างหาต่อย่างไปย่างมามาพอพี่น้อง นี่ ดอกบักไงไต่ใบไม้ เห็ดนาแหละ สามดอก นี่ ดอกบัวงามครับแมงกิน หาเพิ่มไปเรื่อยๆพี่น้อง ย่างหาไปเรื่อยๆ นี่นี่ นี่ เห็ดนั่นแหละนี่ ใบไม้มันปิดเขาเจ้าบ่เห็นพี่น้อง หรือเขาเจ้าบ่เอาบ่รู้ นี่ มาพอแล้วเห็ดนั่นแหละ เห็ดนั่นแหละ อันนี้ก็หอแต่เกิดพี่น้องนี่เห็ดนั่นแหละ ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ ข้างเทิงเพิ่นก็เฮ็ดเถาแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ อ๋อแต่โผล่ดิน กำลังโผล่จากดิน อันนี้ก็บ่รู้เฮ็ดหยังพี่น้อง นี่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  นี่เฮ็ดนาแหละอยู่นี่อีกสองดอก ข้างเทิงพี่น้อง เพิ่นเตะที่หมดเฮ็ดอิหยังก็บ่รู้ คนมาหาก่อนเพิ่นว่าเอาเพิ่นก็เตะ เก็บเห็ดกันพี่น้อง นี่ละ ดอกได้เฒ่าก็บ่เอาพี่น้อง นี่ ย่างไปย่างมา มาพ้ออยู่นี่เป็นจีอยู่นี่ นี่ เห็ดละโงกเลี้ยงน้อย <laughs> มีดอกเดียวพี่น้องเบิ่งทั้งขางมันสิมี หลงมาได้จั่งใดบ่ดอกเดียวพี่น้อง ถ้าพอเป็นกลุ่มคือสิดีเนาะ พ้อเห็ดไข่บานพี่น้อง เห็ดไข่บานดอกบักใหญ่ หาต่อพี่น้อง นี่ เห็ดไข่กำลังเกิด เห็ดไข่กำลังเกิดพี่น้อง ดอกใหญ่อยู่ อืม นี่ครับ ดอกกำลังสวยๆเลย เห็ดไข่ดอกตูม พี่น้อง พ้อเห็ดไข่ดอกตูมดอกน้อยๆ นี่ นี่ อยู่หมองนี่สี่ดอก เห็ดไข่ดอกตูมพี่น้องนี่ พี่น้องครับ นี่
อืม ไก่บักไก่ ไม่ตาย ไม่สองไข่เลย
มาพอ สองอัน
โอ้ย
สวยงามครับนี่ เก็บกัน
อืมจัง เดี๋ยวเห็ดตะไคร้
นี่ นี่ มาเกิดลี่อยู่ดีแท้พี่น้อง ดอกหนึ่ง มาลี่คักลี่แน่แท้ บ่พอเป็นหมูเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ พี่น้อง อยู่นี่ดอกหนึ่ง นี่ ย่างเลาะกลับแล้วพี่น้อง มาหาเลาะเก็บเห็ด นี่ต้นผักหวานป่าพี่น้อง ต้นผักหวานป่าครับ มีแต่ใบ บัทันหอดงามมัน นี่พี่น้องเห็ดไข่ โอ้ ดอกตูมสวยๆตัวนี้ นี่ สวยงามครับ พี่น้อง นี่ดอกนี้ โอ้ดอกว่าไง เห็ดละโงกพี่น้อง ดอกนี้ ตัวนี้ดอกบักใหญ่กว่านี้ มีดอกเดียวสำนะเออกิ้งกือกำลังสิกินพี่น้อง นี่ กิ้งกือกำลังสิกินเลย บอกกำลังสิกินแล้วกิ้งกือกินแล้วพี่น้องโอ้ ขาหัก นี่ กิ้งกือกิน ขาใส่ไป นี่กิ้งกือกินแล้ว เอาดอกมา หาหาพี่น้องเลาะกลับแล้ว กินมาพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่ ดอกน้อย ย่างกลับก็หาไปเรื่อยๆพี่น้อง ย่างไปย่างมาพี่น้อง อันนี้ ดอกบักใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยววางกระคุกัน วางกระคุกันครับ พูด ภรรยาอยู่ข้างเทิง นี่ นี่นี่อันน้อยๆนี่บ่ทันได้เกิดอยู่ นี่ พี่น้อง นี่ อันหนึ่ง นี่ อืมทางนี้คือสองดอก นี่พี่น้อง ล้างแล้ว ทำความสะอาดแล้วครับ ผลงานของวันนี้ ได้ส่ำนี้ละ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ